อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยจะมีจุดที่เขาบอกมีจุดเอากระเป๋าวาง
เชี่ย
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
จานแซกลงเว้ย
จริงเหรอ
ยัง
อีกเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะไปตัวเพ่งกันนะครับพุทธเบิก นี่แก๊งรอเลยเยอะเลยมากันประมาณสิบคน
เป็นครั้งแรกเลยนะปอ
อ่าเป็นครั้งแรกเลย
ที่เราแบกกระเป๋ากันหนัก
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับอ่าเริ่มพี่ยศ
ของผมสิบห้าครับ
สิบห้าพี่อาร์มสิบหก
ห้า
สิบห้า
ไม่ได้ช่าง
ไม่ได้ช่าง
แล้วตอนนี้
อ่าน้องน้ำมนต์เท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบสิบโคตรเก่งพี่โจเท่าไหร่ครับ
สิบสี่สิบสี่จุดห้า
พี่ติง
สิบสอง
สองพี่พีเคเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบครับ
โอ้โห
น้ำหนักตัวผมนะ
โอ้โหใช่เหรอ
ของผมประมาณยี่สิบเดี๋ยวระยะทางประมาณรวมๆประมาณเท่าไหร่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้าแต่ว่า
นี่เราไปคืนเดียวนะครับ
ไปคืนเดียวกัน
คืนเดียว
เออแล้วจะแบกกระหาอะไรเยอะแยะ
ชาบูไงเฮีย
โอเค
ใครไม่รู้ไม่อยากแดกชาบู
มันมีคนถอดใจกันหมดแล้วไหมแต่มันมีคนนึงบอกยังไงผมก็จะเอาไปครับ
อ่า
แล้วผมเป็นคนแบบว่ารักเพื่อนไง
แล้วยังไงอ่ะกูก็ต้องช่วยไง
โอเค
ไม่แต่ผมไม่ได้แบกกว่าชาบู
โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางอีกสักประมาณสิบนาทีฮะก็เดี๋ยวไปดูว่าทางแต่ละที่เนี่ยมันโหดขนาดไหนโอเค
แล้ว
ได้ล้อใหม่
ได้ล้อใหม่
ทางแล้วพี่
ศูนย์แล้ว
โจเกิดปัญหาอะไรพี่รถตัวแรงเกิดปัญหาอะไร
กรอไม้
กอไม้
กรอไม้แล้ว
อืม
แล้วได้ล้อใหม่อีกแล้ว
สุดยอดโหเนี่ยเราผูกกันเต็มเลยฮะ
ลำบากลำบน
เรายาปลาปิ้งผักโอ้โหหมูเต็ม
วันนี้วันนี้เอาแมวป่าหูแดงไปนะ
อ่า
เราไป test กันว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค
ตอนนี้โวลต์ตอนนี้โวลต์ของผมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเจ็ด โวลต์
เสียงม้าหายไปแล้วใช่ไหมเสียงม้าเสียงหนู
อันแน่อะไรนะ Hermes Edition Hermes Edition
เฮเมสเฮเมส
โอเคไปยังมาขึ้นล้อ
สวัสดีทุกๆคนนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มาผจญภัยกับล้อเดียวครั้งนี้ถือว่าโหดกว่าครั้งไหนๆครับนอกจากเราจะขี่ล้อข้ามภูเขาข้ามดงป่ากันแล้ว
เป็น แต่ ครับ
เรายังต้องแบกเป้ชุดเครื่องนอน แล้วก็ชุดทำกินหมายหลักเราวันนี้คือไปนอนในป่าโดยใช้เปลแล้วไปซดชาบูกินกันข้างบนครับออกเดินทางกันวันที่
เป้า
ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เวลาบ่ายสองสี่สิบซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ช้ามาก ตอนแรกเราตั้งใจจะออกเวลา สิบโมงครับ เมื่อเรามีคอนเทนต์ไปนอนผูกเปลดูดาวและกินชาบูกันข้างบนทำให้เราออก late ไปถึง สี่ ชั่วโมงเลยครับ โดยเราได้จอดรถไว้ที่อนามัยเข็กน้อยและเริ่มขี่ล้อมาจากตรงนั้นครับ โดยทริปนี้เราต้องคัดคนที่จะไม่เป็นภาระซึ่งกันและกัน เพราะว่านอกจาก skill การขี่ล้อแล้ว เราต้องแบกเป้ที่หนักกว่า สิบ กิโล รวมถึงขึ้นเนินชันป่า มีรากไม้และทางแคบ การที่เรามี skill ใกล้เคียงกันทำให้เราไปกันได้ไวและไม่ต้องเป็นห่วงกันมากครับ น้ำหนักตัวผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บวกกับเป้ ยี่สิบจุดหก กิโล ตั้งแต่ขี่ล้อมาก็ไม่เคยมีภาระโหลดเยอะขนาดนี้เลย เลยเป็นความท้าทายใหม่ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพื่อพิสูจน์ว่างานเนี่ยผมจะเอาอยู่หรือเปล่า ทริปนี้เรามียอดมนุษย์กันถึง สิบ คนเลยครับ แต่ละคนก็เก่งๆแล้วก็ฝีมือทั้งนั้น ฉะนั้นผมก็เลยเป็นห่วงตัวเองมากที่สุดเพราะแบกเป้ไปถึง ยี่สิบ กิโล อากาศที่เราไปขี่ช่วงนี้ค่อนข้างเย็นเลยครับ ตอนกลางคืนได้เจอเลขตัวเดียวแน่นอน จากที่เราได้ดูพยากรณ์อากาศไว้ ถุงนอนที่เราเตรียมมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ เพราะอากาศทั่วไปไม่ได้เย็นดิ่งลงถึงเลขตัวเดียวขนาดนี้ ประเด็นคือผมไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ต้องขอบคุณพี่เจียที่ให้ยืมเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ
ด้วย
ไม่งั้นกลางคืนแย่แน่ๆเลย ถ้าเราขึ้นเป้ถูกวิธีแล้ว เป้จะโอบรัดร่างกายเราให้อยู่จุดสมดุลที่สุดทำให้เป้หนักนั้น เวลาขึ้นเป้แล้วสบายหลังมากครับ ถามว่าทำไมเป้ถึงหนักขนาดนั้นที่หนักเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับ น้ำครับ น้ำเนี่ยจำเป็นมากๆครับเราคุยกันว่าเราจะมีน้ำกองกลางแบกขึ้นไปคนละหนึ่งขวดใหญ่ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่พอแน่เลย ผมก็เลยแบกเพิ่มอีก สอง ขวดใหญ่ บวกกับบังคับแบกอีกหนึ่งขวดใหญ่ รวมเป็นสำหรับน้ำกองกลาง ผมให้ไป สาม ขวดใหญ่ ผมเคยมีประสบการณ์เดินป่ามาก่อนนะ การขาดน้ำเนี่ย โอ้โห บอกเลยครับ เป็นอะไรที่ทรมานสุดๆ เลยเตรียมเหลือดีกว่าขาดทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะพี่โอ๊ตเคยมาขี่บริเวณผาตัด
ครับ
หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แต่ว่าเขายังไม่เคยไปทะลุตั๋วเพ่งที่ออกภูทับเบิกได้ เขาก็เลยอยากจะจัดทริปคาใจ เพื่อที่จะเริ่มต้นจากเข็กน้อย ผ่านผาตัด หนึ่ง สอง สาม ออกตั๋วเพ่ง แล้วก็ทะลุภูทับเบิกทำให้ได้วางแผนและดมพล รวมทีม The Avenger ไปนอนในป่าและพิชิตภูทับเบิกกัน ช่วงทางก่อนจะขึ้นเขาก็จะเป็นพื้นที่ชุมชน ให้เราลองได้จัดระเบียบร่างกายกับภาระเป้ที่หนักอึ้งไว้ที่ขี่ทางลาดง่ายๆจะไหวกันไหม
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough.
พันยี่สิบสามนี้นะครับ เป็นการหนาวส่งท้ายปีกันเลย ผมหมวกแบบเบาๆ ก็มันเป็นโหลดอะแค่เปก็เยอะแล้วก็เลยแบบลดโหลดไปที่หัว พยายามขี่ให้ปลอดภัยครับขี่นิ่งๆเรื่อยๆจะไม่ได้ห้าวไปโชว์ห้องห้ากันละ โอเค
Don't stop, turn it up.
Don't stop, turn it up.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite.
เหมือนหัดใหม่เลยแกว่งไปแกว่งมา เวลาคือยากขึ้นล้อนะใช่ครับขึ้นล้อยาก นี่ยังไม่ไม่เจอเทลเนี่ย
Berry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur.
อ๋อแล้วครับเรามาถึงฝุ่นแรกกันแล้วเทลเริ่มมาทางชันเริ่มขี่นิ่งๆเรียบๆง่วงๆมานานชากความเร็วยืดเส้นยืดสายกันหน่อย
ทาง มี ขอกระ
โอ้ยขอขวาหน่อย โอ้ย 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 ไปดิ โอ้ยข้างหน้ากูช้าว่ะเออพี่เคไปแม่งเลย เฮ้ยไปดิ ไปนี่แหละ ไปดิ ขวาไปดิ โอ้ยปวดว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยจะ
โอ้โหเล่นกันซะฝุ่นตลบอบอวนกันหลังเนี่ยกินฝุ่นทรายเข้าปากเคี้ยวไปเนี่ยนึกว่าเคี้ยวน้ำตาลทรายครับเล่นซะหัวเหนียวกันเลยนะใครขี่หลังอยู่หลังก็ต้องขอโทษด้วยนะฝุ่นน่าจะหนาหน้าดูเลยอะกลุ่มหน้าเนี่ยเหมือนอัดอั้นกันมานานหวดกันเต็มที่ตามไปถ่ายหน่อยดูซิว่าจะดุแค่ไหนกัน
อยู่เลย
ขวาเลยจ้า โอ้โหเบรกนี้หมายหลังลวงหลัง โอ้โห ทางขึ้นเนินแล้วช่วงนี้ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะแบบว่าเพราะว่าเพื่อนๆขี่ฝุ่นตลบ เหมือนเคี้ยวแบบว่า เคี้ยวเคี้ยวน้ำตาลทราย เชื่อ ดูลายแม่นๆ
เวลาขี่เป็นกลุ่มเนี่ยสิ่งที่กลัวเลยกลัวว่าจะชนกันเองครับจริงๆจังหวะแซงให้สัญญาณมือกันหน่อย
จะปาดหน้ากันนะจ๊ะ
นะพี่จอจอเข้าไลน์ผมเฉย
โอ้โหดันเนินครับดันเนิน ดันเนินดันเนิน ไปไปไป โอ้ยวิววิว วิววิวดีจัด เลยรู้เหรอเอา เดี๋ยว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 จอดจอดชัวร์เปล่า
โอเค
รถรถมันไปทางนู้นไง
เนี่ยตามผมมา
อ่ะไป
มาเราจะตั้งแคมป์มาตรงนี้แหละ ไม่ไปแล้ว
จำทางได้ไปเลยอย่าไปยิงรถตรงนี้ อ่าข้างหน้านะครับข้างหน้าเราต้องเดินดึงชันไว้ ตรงนี้ โอ้โห หิน
เส้นทางตรงนี้ค่อนข้างดีเป็นหินกรวดสลับกับทางปูนเราว่าเป็นทางสวรรค์ของนักขี่ล้อเลยเส้นนี้เราขี่กันมาตรงนี้ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนระยะทางทั้งหมดไม่ทันไรก็เริ่มมีคนบ่นว่าปวดหลังแล้วงานนี้กลับไม่ได้แล้วนะต้องอึกทึกทนเท่านั้นตอนนี้ทางดีๆก็เริ่มจะหมดไปแล้วทางต่อไปเนี่ยเริ่มจะต้องใช้ skill ทักษะแล้วก็กำลังเครื่องกันแล้วครับ
นี่ไงมีรถ service ให้ด้วย
ดูจากกล้องดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ของจริงนี่ชันมากเลยขาลงอ่ะ
เอาไปไป เอาลองดูดิ โอ้ลงเนินชันนะครับ ลงเนินชันนะครับ ใช้ได้ โอ้โหตอนนี้มันแบบว่า จริงๆถ้าตัวเปล่ามันก็โอเคนะแบบ กระเป๋ายี่สิบโลนี่มันก็เกินไป
มาถึงตรงนี้แล้วกลับไม่ได้แล้ว
โอ้ยยี่สิบโลว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขาลงได้ไงเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยจานแซกลงเว้ย เหมือนเด็กเลย
เนินรับแขกเนินแรกก็หอมปากหอมคอกันเลยทุกคนผ่านกันมาได้อย่างปลอดภัยครับถือว่าเครื่องเอาอยู่ไม่ฮีทด้วย
ไป เฮ้ยเร็วๆกว่านี้ดิอย่า ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงยี่สิบโลด้วย โอ้ย
พี่โจอยู่คนเดียว
ใครลงอ่ะ ใครลงอ่ะ
พี่โจ
ใครลง
เนี่ยแหละครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือห้ามลงกลางเนินขาเราลงพื้นเราได้เหนื่อยเข็นขึ้นเนินชันน่ะบอกเลยว่าเหนื่อยมากฉะนั้นพอรู้ตัวว่าไปไม่รอดแล้วรีบหลีกทางให้เพื่อนเลยครับอย่าไปบังลายกันครับไม่งั้นแย่แล้วเป้หนักๆแบบนี้นะขึ้นทีอ่ะมีร้องเลยอ่ะ
ทางชันมากครับตรงนี้ เอาขาลงไม่ได้เพราะว่าขึ้นยากมาก น้ำหนักมันเยอะด้วย อย่าหยุดนะหมดรายกลางทางเลยนะ ก็ยังมาอยู่นะ โอเค
สามสองหนึ่ง
มาจุดนี้นะครับน้ำนะฮะ
อ่าเดี๋ยว ตรงนี้ฮะ
เละโคลนเลย
อุปสรรค ไม่รู้จะไปทางไหนเลย
เรา
ไหนไหนไหน
เราจะให้คนที่อายุน้อยสุดไปดูนะครับ
โอเคน้องน้ำมนต์เดินดูดิว่าลายไหน ไปเร็ว น้ำมนต์ไปเดินดูลูก ดูดิว่าลายไหน
ตอนนี้เราก็ผ่านจุดที่เป็นแอ่งโคลนแล้วก็น่าจะยากที่สุดในทริปนะเพราะว่าเราต้องเข็นกัน หรือเปล่านะ ดูดูรอแต่ละคนก็เต็มลายครับ ร่องข้าวโพดก็เต็มลายกันเลย แกงดูเขากำลังกันอยู่ อ่าเดี๋ยว น่าจะได้เกือบครึ่งทางแล้วครับ ครับเนิน วี พี ครับตรงนี้ ทางไปผาตัด อึ๊บ น้ำหมักกระเป๋า เนิน วี พี ครับผาตัดครับผม น้ำหนักประมาณเก้าสิบโลครับรวมน้ำหนักผมด้วย
แรงครับผ่อนแรง
โอ้ใช้ได้เลย แจ๋วว่ะ
เออเออลิ้นมาง่ายๆลิ้นมาง่ายๆดู
แจ๋ว ขึ้นได้นะครับลิงก์ลิงก์ ลดลงลดลง อ่าเดี๋ยวขอขอไปนะครับ
และแล้วเนิน วี พี เราก็ผ่านมาได้ครับ ผมนี่ประทับใจ Winterland Link มากเลย น้ำหนักตัวผมรวมเป้สัมภาระ เก้าสิบ โล แต่ขึ้นโดยไม่มีอาการของมอเตอร์ว่าเหนื่อยเลย บอกเลยว่ารอบเนี้ยรถช่วยคนสุดๆครับ
รัดตัดโอ้ใช้ได้ครับ นวดมาเบาๆ รถแรงนะครับโอ้ถือว่าผ่านเลยโจทย์นี้ ลิงครับไปเทเลลิงเจ๋วมากๆอ่ามาจากไหนครับ ข้างบนอ๋อครับผมสวัสดีครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่มีเสียงมอเตอร์กึดกัดเลย เนินหนักๆแล้วผมแบกเป้ยี่สิบโลเนี่ยแบบโอ้ยไปได้แบบไหลๆเลยครับ โอเคประมาณนี้ครับ แต่ว่าเนินรับแขก confirm ว่าขึ้นมาได้สบายๆลิง ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ
Too much time spent, too many nights that I felt dead. Too many nights I, too many nights I grabbed my own chest. Saw my own dead. Said it's all in my head.
All in my head. Tell me all the reasons that you walked out of the door ได้ยังทั้งทั้งที่ทุกทุกคืนยังมีเสียงเธอก็นอนให้ฟัง วันนี้ฉันยังไม่พร้อมทั้งนั้น Oh มันคืนไม่รู้กี่ครั้งนอนดูแต่แชทเดิมๆมันจอซ้ำๆวันนี้แค่ขอได้คุยกับเธออะไรก็ยอมทั้งนั้น I promise not to cry แต่ว่ามันร้องไม่ยั้ง Oh, oh, yeah.
She'll do better on her own. This house don't feel like
แล้วดูทางนี่ครับโห ทั้งรากไม้ทั้งอะไร ดูเป้ผม
ณเวลานี้ก็ใกล้หกโมงเย็นแล้วครับอาจจะเป็นเพราะเราจอดบ่อยพักบ่อยเพราะความเหนื่อยล้าครับก็คงเป็นเพราะเป้ตัวดีที่เราแบกกันมาทำให้เราได้เหนื่อยมากขึ้นพักถี่ขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก็ถือว่าเรามาได้เรื่อยๆและเร็วสำหรับคนที่ขี่ล้อและมีเป้อยู่บนหลังสิบโลบวกตรงนี้ขอให้เครดิตพี่โอ๊ตผู้นำเลยเขาคอยทั้งเร่งทั้งบอกให้เรารีบบอกพักหนึ่งนาทีแต่ออกภายในห้าวิผมแล้วนึกถึงค่ายกักกันทหารเลยเสียงที่เขาตะโกนบอกมานั้นทำให้ร่างกายเราเนี่ย
ทำ ตรง กระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
เช่นคำพูดที่เราได้ยินบ่อยพักหนึ่งนาทีช้าดิยังอีกไกลเลยนะเดี๋ยวมันจะมืดคำเหล่านี้คอยหลอนประสาทผมอยู่เรื่อยเลยเชื่อไหมครับคำเหล่านั้นอ่ะมันทำให้ร่างกายเรามีก๊อกสามก๊อกสี่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้บอกได้เลยครับล้อนี่แข็งแกร่งมากคนเริ่มไม่ไหวแล้วบางคนก็เหนื่อยคนก็ล้าบางคนก็ตะคริวเริ่มขึ้นแล้ว
ช้า เดี๋ยว คำ เลย บาง บาง
ไปไงก่อน ไปไงก่อนดี เจอร่องเข้าไปอย่างงี้ก็จอดดิจ๊ะ เจอร่องอะไรก็จอดแป๊บนึงนะ โอ้ยแป้นไม่ชนนี่หว่า ไม่กล้ามาอีก โอเค โอ้โห ทางแคบครับ หยิบกล้องมาถ่ายนิดนึง โอ้ แม่เสียดาย เจ๊
ไปต่อเลยสามแม่งอยู่นู่นเลย
ตอนนี้เราถึงตรงไหนกันนะครับ ผาตัดสอง
สอง
จอดสองจอดสอง
อันนี้แค่แวะเข้ามานี่หว่า
สุดยอดนะ ทางพวกนี้ครับ แบกไปอีกต่างหาก ฟึบ ฟึบ
เรา skip จนมาถึงเราตั้งแคมป์กัน จริงๆก่อนที่เราตั้งแคมป์กันมีอะไรหลากหลายอย่างเลยครับเหตุการณ์แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเหนื่อยล้าเต็มที่บวกกับแบตกล้องที่หมดผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับเราออกมาจากผาตัดนั้นก็แทบจะค่ำมืดกันแล้วกว่าจะถึงตัวเพลงนั้นเป็นทางที่มืดมิดตลอดทั้งทางเลยและเรายังหาที่ตั้งแคมป์ไม่ได้พอฟ้าเริ่มมืดเราเริ่มแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มหน้ากลุ่มกลางแล้วก็กลุ่มท้ายครับก็ผมเองอยู่กลุ่มกลางกลุ่มหน้าก็จะมีพี่โอ๊ตครูติงแล้วก็จานแซกกลุ่มกลางก็จะมีผมน้องน้ำมนต์แล้วก็พี่จอจอก็จะมีพี่พีเคพี่อาร์มแล้วก็พี่บีมลืมกลุ่มหน้าอีกคนไว้ครับมีพี่เจี๊ยแล้วก็พี่นิ้งหน่องด้วยก่อนที่จะถึงที่ตั้งแคมป์กันเนี่ยผมเหนื่อยล้าจนตะคริวขึ้นนะต้องขอบคุณน้องน้ำมนต์ด้วยที่เอา power gel มาให้ผมลูดดื่มทำให้ผมเนี่ยมีพลังฮึดสู้จนไปถึงที่ตั้งแคมป์ได้จุดที่เราตั้งแคมป์กันก็จะไม่ค่อยมีลมแรงเท่าไหร่มาถึงแล้วก็รีบกางเป flysheet พร้อมที่จะพักผ่อนกันณเวลานั้นชาบงชาบูไม่ค่อยมีใครอยากกินกันแล้วพอผมเห็นอย่างนั้นผมก็รีบตั้งเตารอน้ำเดือดเลยกินกันจนเสร็จและกิจกรรมต่อไปถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับเราตั้งใจเอาของขวัญขนาดไม่เกินฝ่ามือขึ้นไปจับฉลากกันข้างบน
ถือว่าเอ้ยไม่ได้ดิเพราะเดี๋ยวมันได้มันได้ชนเนาะ
ต้องบอกเลย
เออเดี๋ยวมันชนไปครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
แล้วก็มาจับต่อ
เจียได้ของ
เจีย
พี่โอ๊ตได้ของเจียนะแต่เจียจับต่อ
ใช่แค่นั้น
โอ๊ตเฮ้ยเฮ้ย
จริงวะเนี่ย
เฮ้ย
จริงวะเนี่ย
สมพงษ์ว่ะ
อ่าเริ่มใหม่ก็เริ่มคนใหม่
งั้นก็เริ่มต่อไปเลย
เริ่มต่อไปเลยอ่ะน้ำมนต์
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหชุดดุดปุ้น
ผมไปให้
อ่ะได้ของตัวเองอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จับใหม่
ตัวอะไรเนี่ยหูฟังนะไหน
ปอ
อืม
ปอจับไม่ใช่เหลือจริงคนเดียวใช่ของตัวเอง
ได้ของพี่พีเค
พีเค
พีเคจับ
เดี๋ยวเราให้เลยป่ะเออต้องให้เลยให้เลย
นี่
นี่โอ้โหแม่งห่อมาอย่างดี
กูแม่ง no service นะเฮ้ยยังมี
อ่า
เหลือตี
เฮ้ยขอเล่านั่นนะเล่า
คนเรา
เราก็รอ
อาร์ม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 
จับ
ไม่อาร์ม
ไม่ต้องแล้วนี่
เออผมแล้วผมได้ของใครอ่ะ
ก็ได้ของของน้ำมนต์
นี่ไงถ้าอ้าวผมได้ของน้ำมนต์หรอ โนมอน
แล้วผมก็ได้ของตัวเองดิ
ไม่ได้
ไม่ไม่เพราะฉะนั้นผมมาได้ของน้ำมนต์
ใช่
อาร์มก็ได้ของผมไป
จบ
อ่ะ
แล้วผมให้ใครอ่ะ
ให้พีเค
ให้พีเค
โอเค
จบ
อ่ะ
เป็นการจับฉลากเรียกว่าอะไร
อะไร
โอ้มันเป็น
แล้วใครได้ของผมไป
เอ้า
อ๋อ
เอ่อ
ใครได้ของผม
นี่ไงอะไร
ผมเป็นแพดเป็นแพดนะครับเป็นแพดแล้วก็อันนี้เป็น veteran
นี่ สุดยอดว่ะ
ผ่านทุกด่าน
อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย
ไม่ใช่นั่น
เป็นไกลตัดเล็บจากสวีเดน
โอ้โห
เจ๋ง
ไกลจากธรรมดาสุดเลยวะ
พันสามร้อยกว่าบาท
มีคลิปมีคลิป
อะไรอ่ะ
มีคลิปแถมอ่ะ
ไกลตัดเล็บจาก
ไกลตัดเล็บ
สวิตเซอร์แลนด์
พี่ซื้อต่อพันเท่าไหร่
พันสาม
ให้พันสี่เอาป่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาป่ะเอาป่ะ
แลแลนะ
เดี๋ยวโอนให้
พูดจริงไหมเนี่ย
เออ
กูให้กูบอกกูจะบอกสองพัน
ระเบิด
เดี๋ยวพี่ปอเสียใจ
ได้ใจป่ะได้ใจป่ะได้ใจป่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแคมป์กันง่ายๆของเรานะเราตั้งแคมป์กันบริเวณถนนขนาดประมาณสี่เมตรกว่าทางก็ไม่ได้เรียบอะไรครับแต่พออยู่ได้พอจะตั้งโต๊ะไฟแล้วก็เก้าอี้ได้ของที่แบกเข้ามาได้ใช้กันทุกอย่างรู้สึกไม่เสียดายสักชิ้นเลยครับที่แบกมาเมนูที่เราทานกันไม่พ้นชาบูแน่นอนเพราะเราแบกกันทั้งแต่ข้างล่าง
ขอบคุณปอมากครับที่เอา
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ถ้วยถังกะละมังหม้อมาให้พวกเราแบกขึ้นมากินล้มลุกคลุกคลานก็พอชาบูเนี่ยแหละไอ้สัส
มีอุปกรณ์ให้ให้น้องไหม
มาม่าครับมีไหม
แก้ว
เอามาม่าก่อนนะ
เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะ
น้องปอจะแกะของขวัญนะครับ
ไก่ยากด้วยโอ้โหหลายชั้นด้วยเฮ้ยถุงยาง
จริงเหรอ
ถุงยาง
ไอ้นายเหี้ย
โอ้
ดูถุงยางจากไหนไอ้สัตว์
เฮ้ยศูนย์หนึ่งเฮ้ย
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เหี้ยเฮ้ย
บางพิเศษ
แล้วกลับไปนี่โคตรเหี้ยเลยนะ
อืมอืมเออ
นี่ขอบคุณมากเลยครับหมดอายุยังวะเอ้ยหมดอายุแล้วสองปีสองพันยี่สิบสาม
หมดหมด
กูจะใช้ไงเนี่ย
หมดอายุหมดอายุมะรืนนี้พรุ่งนี้ต้องไปใช้
ไปใช้ด้วย
โด
บังคับกันด้วยเหี้ย
มีสองพัน
แหม่เมื่อคืนขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับพี่พีเคถุงยางทุกวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเช้ามาก็แทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับคืนก็ไม่ได้นอนกันเลยครับหนาวสุดขั้วตื่นมาเช้าๆแล้วก็ทานข้าวกันครับก็จะเป็นเมนูง่ายๆเช่นมาม่าโจ๊กแต่ปรากฏว่าของที่เราเตรียมมาเหลือครับเหลือเยอะด้วยสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งมีแบกกลับมาบางส่วนครับเสียดายเลยเอามาเยอะเกินไปอะนะเราเริ่มออกกันมาจากที่ตั้งแคมป์ประมาณแปดจากจุดตั้งแคมป์จนถึงทางออกถนนดำประมาณสามกิโลถือว่าไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ
เป็นไงน้ำมนต์ได้นะโอ้
เห็นตั้งแต่แรกเลย
ทางนี้ก็เป็นทางออกจากป่านะระยะประมาณสามกิโลทางไม่ค่อยยากเท่าไหร่เป็นลักษณะพื้นชื้นๆในป่าดงดิบอากาศค่อนข้างเย็นสัมผัสได้ประมาณสักยี่สิบสององศาได้ในเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ ก็ทางก็ไปเรื่อยๆครับ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย อากาศหนาวมากๆ ทั้งถุงนอนทั้งอะไรเอาไม่อยู่ครับ ไม่ค่อยได้นอนแล้ว ลมหนาวขนาดเราพยายามอยู่ในที่ที่มันแบบ เออกันลมนะครับ ไม่ได้ อยู่ในพื้นที่โล่ง แต่ก็ยังแบบหนาวจนนอนไม่ได้ เช้านี้ก็เลยไม่ค่อยได้สดใสเท่าไหร่ นอนน้อย มาโดดเดินป่า สำเร็จแล้วครับ ทางออกครับ ว้าว ถนนดำ โอ้
ลื่นลื่น
ถนนดำถนนดำ โอ้
เย้ชนะแล้ว
ชนะแล้วชนะไปด้วยกัน
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
ตอนนี้เราออกจากป่ามาแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ภูทับเบิก
ซ้ายขวาหรือซ้ายครับ
สิบเอ็ดชีวิตนะฮะ
ขวาขวา ขวา
โอ้น่า
ไปเรื่อยๆนะ
ทางนี้ก็
ไม่ใช่ไม่กดหมดนะ
สบายสบายแล้วหลังจาก
ไอ้ยิ่งเครื่องใหญ่ๆนี่เครื่องตัวดีนะ
กินนอนกันในป่ามา
ไอ้ตัวใหญ่นี่แม่ง บาเบียแม่งหกสิบไม่เกรงใจเครื่องไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมเป้เบาขึ้นเยอะเลยเพราะว่า น้ำลดหายไปเยอะมาก กำลังไปภูทับเบิก
เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปแล้วนะครับ จริงๆอยากนอนต่อสักสองคืนด้วยซ้ำไป อากาศดีๆ ยอดภูเขาผ่านมาจนเกือบปี ตอนนี้ยังฝังอยู่ในใจอยู่เลยครับ ทั้งความสวยงาม ทั้งความเยือกเย็น ถนนพุทธเบิกที่เราขี่ล้อลงมากันนั้น ลมปะทะหน้าเหมือนโดนมนต์สะกดไอแดดและหมอกเมฆคลื่นลมที่ไหลผ่านทุกอนูของร่างกายอยากจะหยุดเวลาไว้ณตรงนี้เหลือเกิน ทริปนี้ผมให้ชื่อทริปว่ายอดพลังพิชิตผาตัดเราผ่านมาได้ด้วยใจกันล้วนๆ ทุกๆคนเป็นทีมที่สุดยอดและเก่งกันมาก สิบเอ็ด คนที่ไปพิชิตผาตัด หนึ่ง สอง สาม ตั๋วเพลงกันมาเป้หนักๆ และคนและล้อไม่เป็นอะไรเลย มีพลังอย่างเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องใช้โชคด้วย กลุ่มเราที่ไปนั้นก็ถือว่าโชคดีพอสมควรครับ ภาพและวิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนี้ อาจจะแสดงช่วงเวลาหนึ่งได้แค่ช่วงสั้นๆ จริงๆแล้วเราเจออะไรกันมากกว่านี้ครับ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่า สิบเอ็ด คนที่ขี่ล้อกันมานั้น ได้ไปพิชิตยอดผาตัดและไปนอนที่ตั๋วเพ่ง แล้วลงมาภูทับเบิกอย่างปลอดภัยครับ เรื่องราวมากมายที่เราผ่านกันมา ตั้งแต่วางแผนเดินทาง ซื้อของกิน เส้นทางขี่ล้อ รวมถึงจุดที่เรานอน ผิดแผนและมีปัญหากันหมดแต่เราถือคติว่าทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออก ขอให้ทุกคนสนุกกับชีวิตแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction.